สวัสดีครับ ถ้าเราต้องการที่จะนำมิเตอร์ของอในรูปแบบนะครับของ Genesis หกสิบสี่ มาใช้บน Genesis สามสิบสอง เห็นว่ามันสวยนะครับ อยากจะได้มาใช้งาน เรามีเทคนิคไม่ยากครับผม ก่อนอื่นเรามาดูมิเตอร์ใน Genesis หกสิบสี่ ก่อนนะครับ ใน Genesis หกสิบสี่ นี้ก็อันนี้เป็นระบบปฏิบัติการ หกสิบสี่ บิตนะครับ ทีนี้ใน Windows หกสิบสี่ นี้นะครับ ผมเปิด GraphWorks หกสิบสี่ ขึ้นมา แล้วก็ใน Symbol Library นะครับ จะมี Library ที่ชื่อว่า Gauge อยู่ในกรุ๊ป สอง ดี นะครับ Circular Gauge นะครับ ก็จะมี gauge แบบต่างๆ มากมาย สวยงามนะครับ ให้เราเลือกใช้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเอามาใช้นะครับ เราก็ลากวางบน GraphWorks หกสิบสี่ ได้นะครับ แล้วก็ย่อขยายตามที่เราต้องการ ขณะที่เราต้องการที่จะให้มีสเกลคงที่นะครับอัตราส่วนคงที่เราก็สามารถกดปุ่ม Shift แล้วก็ลากได้ ทีนี้ถ้าเราต้องการให้นำไปใช้ใน GraphWorks สามสิบสอง ของ Genesis สามสิบสอง นะครับ เราทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะต้องเข้าไปกำหนด length ก่อนนะครับว่าเราคลิกขวา edit group เข้าไปแล้วเนี่ย length จาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย เนี่ยตรงตามที่เราต้องการหรือไม่ ถ้าไม่ตรงนะครับ เรา edit symbol เอ่อ edit group เข้าไปนะครับ คลิกขวาแล้ว edit group เข้าไป จนเจอตัวอักษรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ edit text ได้นะครับ ว่าจะให้เป็น หนึ่ง เป็น สอง เป็นอะไรนะครับ ในที่นี้ผมใช้ของเดิมนะครับ ทีนี้เข็มเข็มของตัวมิเตอร์เนี่ยนะครับมันเราไม่อยากจะเอาไป เพราะว่าเราสามารถสร้างเข็มบน Genesis สามสิบสอง ได้นะครับ เรา edit group เข้าไปแล้วเข้าไปลบนะครับ เข็มทิ้งซะนะครับ ลบทิ้ง ลบตัว process point ด้วยนะครับ ตัว process point ที่เห็นอยู่เนี่ยก็ลบทิ้งออกไป จากนั้นเราก็ copy มาเลยได้ไหมไม่ได้นะครับ เพราะว่ากราฟิกที่ใช้อยู่ใน Genesis หกสิบสี่เนี่ยใช้เทคโนโลยีของ ดับเบิลยู พี เอฟ นะครับ Windows Windows Presentation Foundation นะครับ มันจะเป็นคนละรูปแบบกับ Bitmap ธรรมดานะครับ เพราะว่าโปรแกรมต่างๆเหล่านี้นะมีพื้นฐานเป็นแบบ เอ็กซ์ เอ็ม แอล นะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือ print screen ครับ print screen แล้วก็ไปเปิดใน Paintbrush แล้วก็วางลงไป แล้วก็ตัดนะครับ เฉพาะส่วนที่เราต้องการก็คือส่วนของมิเตอร์ออกมา crop copy มานะครับ Ctrl A แล้วก็ Ctrl C copy มา จากนั้นไปเปิดใน GraphWorks สามสิบสอง เราสามารถที่จะเลือก Display Property นะครับ คลิกขวาเลือก background color ว่าจะเอาสีเทาสีขาวหรือสีอะไรให้มีพื้นหลังตรงกับพื้นหลังของมิเตอร์ของเรานะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงล่ะนะครับ worst case มันไม่ตรง เราวางกราฟิกลงไปแล้ว เราก็ยังสามารถที่จะ transparent color ของกราฟิกได้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าจะให้เนียนนะครับก็ให้ display property นะครับ background ของตัว ตัวนี้นะครับของตัว GraphWorX สามสิบสองเนี่ยให้เป็นสีเดียวกับ background ของมิเตอร์จาก Genesis หกสิบสี่ มันก็จะเนียนขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็เพียงแต่เอาเข็มมาวางนะครับ เข็มของเราเราสร้างตัวสี่เหลี่ยมขึ้นมา จากนั้นก็ทำการคลิกขวานะครับ เพื่อที่จะ convert เป็น polyline ทำไมเราต้อง convert เป็น polyline นะครับ เพราะว่าเราจะสามารถจัดการจุดต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ ปรับขนาดของมันนั่นเองนะครับ เราจะสามารถที่จะ edit point ได้นะครับ โดยคลิกขวาเลือก edit line นะครับ จากนั้นก็ทำให้มันเป็นหัวทำให้มันเป็นเหมือนเข็มนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกบนพื้นที่ว่างก็จะกลับสู่สภาวะที่ไม่ได้ edit นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปกำหนดสีของเข็มได้แบบนี้นะครับ เราจะเอา line style เป็น no line ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็จะดูดีขึ้น ทีนี้เราก็จะใส่ dynamic pick ได้ครับ ใส่ dynamic pick เข้าไป ทีนี้ผมจะใช้ตัว โอ พี ซี tag ที่เป็น โอ พี ซี simulator นะครับ จากสัญญาณไซน์ที่วิ่งจากลบหนึ่งถึงหนึ่งนะครับ เราจะเซตจุดหมุน และก็จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดขององศาการหมุนนะครับ โดยคลิกตรง set angles and pivot คลิกเข้าไป จุดหมุนลากมาวางไว้ตรงจุดที่เราต้องการ จากนั้นก็อันนี้คือจุดสิ้นสุดนะครับ เป็นเส้นทึบนะฮะ โอเค แล้วก็ถ้าได้มุมที่ต้องการแล้วก็ escape ออกมากดปุ่ม escape บนแป้นพิมพ์นะครับ จากนั้นก็มันหมุนแบบไหนครับ แบบ clockwise ก็คือตามเข็มนาฬิกาใช่ไหมฮะเอาลองดูก่อน ถ้ามันไม่ใช่เราค่อยมาเปลี่ยนเป็น counter clockwise นะครับ โอเค จากนั้นลอง run time ดู อ่า ถูกต้องนะครับ ทีนี้เราต้องการที่จะเข็มมันเลยใช่ไหมครับ เราต้องการที่จะย่อก็ทำได้ครับนะครับ ย่อเข็ม จากนั้นก็เอา process point มาวางลงไป ลิงก์ไปยังสัญญาณไซน์โอเค โอเค เราจะใส่พื้นหลังนะครับ เป็นแบบ สาม ดี Edge เป็นแบบ Edge นะครับ แล้วก็ fill color เป็นสีที่เราต้องการ เช่นเป็นสีเหลืองนะฮะ โอเค ตัวนี้ให้อยู่ข้างหน้านะครับ ให้อยู่ข้างหน้ากราฟิกตัวอื่นๆ หมายถึงตัวเข็มนะครับ โอเค นั้นลองรันดูนะครับ ลบหนึ่งถึงหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ